สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ เดี๋ยวมาดูเห็ดหลังบ้านอีกโอ้ ยังเนาะสองดอกนี่พี่น้อง นู่นนะคะเห็ดสองดอก ขึ้นอีกแล้ว เห็ดสองดอกขึ้นอีกแล้วนะคะพี่น้อง โอ้ เราข้ามตรงนี้ไปเลยนะคะ ปาด เห็ดสองดอก นี่นะคะ นี่ค่ะเจอเห็ดอีกแล้วนะคะสองดอก ทางโน้นมีไหมเนาะทางโน้น นี่นะคะ อันนี้เป็นเห็ดหลังบ้านนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นยางนานะคะ ว้าวว้าวว้าว มาทุกคน เก็บกัน เจอเห็ดอีกดอกหนึ่งแล้ว นี่นะคะ ต้นยางนานะ กะเพรา โอ้โห กล้วยตานีนะพี่น้องปาดพูดเนาะ กล้วยตานี ดูน้องแมวดูน้องแมว น้องแมวไปดูอะไรเนาะ น้องแมวไปดูอะไรเนาะตรงนู้นนะคะ นี่ค่ะ ก็มาดูเห็ดหลังบ้านนะคะ FC นะคะ เห็ดขึ้นแล้วนะคะ นะ ถ้ามีแดดปุ๊บเห็ดก็มักจะขึ้นแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นหลังบ้านนะคะ หลังจากที่เราไปดูเห็ดหลังบ้านเสร็จแล้วนะคะ นะคะเดี๋ยวเดินไปที่ร้านนะคะชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงของการฝนตกนะคะทุกคน โอ้โหบรรยากาศน่านอนจริงๆนะน่านอนมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็พอฟื้นแม่คำใสค่ะก็กลับไปกกอกนะคะ ค่ะไม่รู้ว่ามาวันไหนนะคะ ก็เห็นอยู่ที่กกอกนะคะ ไป บรรยากาศยามฝนตกฝนตกนะคะทุกคน นี่นะ เห็นลุงช่างว่าจะตั้งเสาเช้านี้ ลุงช่างไปแล้ว โอ้ลุงช่างไปแล้วนะคะ น่าจะไป พาปู่พองไปต่อบัตรนะคะแต่เช้านะคะ FC เนาะ บรรยากาศยามเช้าโอ้ต้นจำปี โอ้ยออกดอกเยอะเลยนะคะ FC นู่นนะคะ ปาด หอมหอมหอมเลยนะคะต้นจำปีออกดอกสวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะ FC ทุกคน โอ้ลุงช่างไปแล้วนะคะเพราะว่ารถใบบุญไม่อยู่เนาะนะคะรถใบบุญไม่อยู่นะคะ นู่นนะคะเพราะว่าการที่จะ ไปต่อบัตรก็ต้องไปแต่เช้านะคะ หรือว่าลุงช่างไปซื้ออะไรหรือเปล่า พาแม่ครัวไปซื้อของหรือเปล่าเนาะนะคะ เงียบเหงาเลยเงียบเหงาเลยไปไหนกันหมด ดาดา ดาดา ไปไหนกันหมด
ฮะ
เขาไปไหนกันหมด
อ้าวเจ้าตื่นสายเจ้ากับท่านนะเขาหนีปะเบิดแล้ว
ปาดเขาหนีปะไปสิเลย
เออเขาหนีปะไปแล้ว
ไปเสไปสิเลย
ไม่รู้ลุงพาไปไหน
ฮะ
ไม่รู้ลุงพาไปไหน
เอ้าแล้วเจ้าไม่รู้เหรอ
ไม่รู้เขาไม่ได้ถามเลย
เหรอ
เออ
เสือก็ไป
ไป
ย่าชิ
ไป
ไปที่บ้าน
ไป
ปุ๊
อยู่
<laughs> ไม่ใช่เขาไปตลาดบ่
ไม่รู้
อ๋อเนี่ยค่ะฝนตกยามเช้าบรรยากาศฝนตก
ก็ไปฝันจะลุงร้องก็เนาะไปลุงโอเรียกว่าก็ร้องพา
นะอันนี้ก็กล้วย
ว่าไป
นี่นะคะกล้วยนะคะโอ้โห กำลังออกลูกเลยนะคะมีเครือด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นต้นทุเรียนนะคะ FC เนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้นชะแมบทองนะคะที่ย้ายมานะคะ ป่ะ นะคะป้าดาบอกว่า ลุงช่างพาปู่พองไปหาหมอนะคะ นะ พอเรามาก็ไม่เห็นรถใบบุญแล้วเนาะ นะเพราะว่าคิดว่าลุงช่างจะยกเสา นะตรงที่จะต่อเป็นห้องสองแสบแล้วก็เป็นระเบียงนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดู ตรงนี้มีเห็ดไหมเนาะเห็ดมันขึ้นหรือยังเนาะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเห็ดมีเห็ดไหมเนาะ โอ้ โอ้ยเริ่มมีเห็ดขึ้นแล้วนะคะ FC นี่ นะคะ เริ่มมีเห็ดขึ้นแล้ว โอ้ เมดาเก็บเลยเอาไปแล้วยังเนาะนะ เนี่ยเห็ดแดงมันกำลังขึ้นอีกแล้ว เห็ดแดงกำลังขึ้นอีกแล้วนะคะ โอ้ดูกล้วยตรงนี้ก็สวยงามมากเลยนะคะกล้วยนะคะ นี่ สวยงามมากเลยนะวันนี้พา FC ทุกท่านนะคะเดินชมกล้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์นะคะ เขาเรียกว่า ต้นกล้วยต้นนี้นะคะจะมีเห็ดแดงนะคะขึ้นนะคะเยอะมากนะคะตลอดเลยนะ ดอกไม้สวยงามมากค่ะ ดอกกล้วยไม้นะคะ ว้าวสวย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 นะคะ นะ ก็ดีใจนะฝนตกนะทำให้เขาเรียกว่า ต้นไม้นะได้รับความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำจากสายฝนเนาะ นะคะ อันนี้ก็ไม่กล้าเดิน เร็วนะคะเพราะว่า กลัวมันจะลื่นนะคะ ดูดอกบานชื่นก็สวยงามมากๆเลยนะคะ มองไปทางไหนก็มีแต่ดอกบานชื่นนะคะนู่น นะตรง เขาเรียกว่าตรงพระพรหมนะคะก็มีดอกบานชื่นนะคะที่กำลัง ออกดอกนะคะสวยงามมากนี่รอบข้างๆนะคะ พอเขาเรียกว่าพอมัน แก่สุกนะก็เอา เมล็ดนะมาเพาะนะคะต่อไปนะมันก็จะออกอีกนะคะไปเรื่อยๆเนาะนะคะ สวยงาม เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ถนนนะคะด้านหน้านะคะ ตอนนี้เขาเรียกว่าบดอัดนะคะเรียบร้อยขูดบดอัด นะคะ ถนนนะคะก็เหลือแค่ นำยางมะตอยมาเทนะคะ ตอนนี้คือเขาเรียกว่าความแน่นนะคะ ก็ เขาเรียกว่าดีมากๆเลยนะคะถนนนะคะแน่นมากๆ รอแค่ทำยางมะตอย นะมันก็จะมีถนนที่สวยงามนะคะได้ใช้ได้วิ่ง นะต่อไปเนาะนะคะ ฝนตกยามเช้านะคะที่ วังปู่นะคะ เมื่อวานแดดออกวันนี้ฝนตกนะ นึกว่าแต่ฝนหายไปหมดแล้วนะคะ ยังอยู่นะคะยังอยู่เนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะมากๆนะคะที่เข้ามาติดตาม รับชมนะคะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ